สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัญญาบัญญัติตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประจำวันที่ 31 มกราคม ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2565
วันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 10 นาฬิกา นางสิริพร สินสุภา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือ MOU โครงการสถานศึกษาปลอดภัย ณ ห้องประชุมโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 76 บ้านพละ ตำบลเขาชัยราช อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร วันพฤหัสบดีที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 8:30 น.ถึง 12 นาฬิกา นายสุพจน์แขกเพ็งสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของสำนักงาน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากำจัดผักตบชวา ณ บริเวณสะพานไม้เคี่ยม โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ ตำบลบางลึก อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร โดยมีนายสมพร ประชิมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธี วันพฤหัสบดีที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการสถานประกอบกิจการที่เข้าสู่ระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมสัตบงกช โรงแรมมรกตทวิน อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร โดยมีนายจ้างและลูกจ้างเข้าร่วมประชุมจำนวน 40 คน วันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายสุพจน์แขกเพ็งสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ได้ประชุมเจ้าหน้าที่ของสำนักงานครั้งที่ 2/2565 เพื่อสรุปผลการปฏิบัติงานตามแผนงานประจำเดือนมกราคม ปี 2565 และสรุปผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด รอบการประเมินที่ 1/2565 รวมถึงการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงาน ผลการตรวจคุ้มครองแรงงานประมงประจำวันที่ 31 มกราคม ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2565 ตรวจเรือทั้งหมด 86 ลำ ลูกจ้างผ่านการตรวจเรือทั้งหมด 1,062 คน เป็นสัญชาติไทย 224 คน สัญชาติเมียนมา 785 คน สัญชาติกัมพูชา 27 คน สัญชาติลาว 4 คน และสัญชาติอื่นๆ อีก 2 คน ไม่พบการกระทำความผิดกฎหมายและการกระทำที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน
การดำเนินการให้คำปรึกษาและรับเรื่องร้องทุกข์ระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2565 มีลูกจ้างมาร้องทุกข์จำนวน 2 ราย มีนายจ้างมาพบพนักงานตรวจแรงงานจำนวน 1 ราย